วันนี้อยากจะมาเล่าเรื่องให้กำลังใจกันบ้างนะครับ เนื่องจากเป็นคุณหมอผู้สูงอายุเนี่ยก็มีผู้สูงอายุหลายครั้งที่เขากังวลว่าเดี๋ยวเกษียณแล้วชีวิตจะทำยังไงดีเนาะเขาคิดว่าจะเริ่มต้นใหม่เลยได้ไหมหรือเรา ทุกวันนี้เราเริ่มกลัวตกยุคนะครับทีนี้ผมอยากเล่าเรื่องผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาชื่อว่า Harland ครับอ่ะมีใครรู้จักคุณ Harland ไหมครับไม่รู้จักแต่ถ้าผมพูดว่า Harland แซนเดอร์เรื่องคุณคุณไหมครับใช่แล้วครับนั่นคือเรื่องของผู้พันแซนเดอร์นั่นเองนะครับเรื่องผู้พันแซนเดอร์เนี่ยเราได้ยินกันบ่อยๆนะครับเพราะว่าเขาคือคนที่มาเริ่มทำธุรกิจไก่ทอดนะครับของรัฐเคนตักกี้แล้วประสบความสำเร็จเนี่ยเขาเริ่มตอนอายุหกสิบนะครับคือหลังจากได้เงินบำนาญแล้วนะครับผมก่อนหน้านั้นชีวิตเขาก็เหมือนคนทั่วๆไปแล้วก็ล้มเหลวค่อนข้างจะเยอะด้วยนะครับคุณพ่อก็ตายตั้งแต่ยังเด็กเขาก็เลยต้องเลี้ยงดูน้องๆซึ่งจุดนี้นะครับทำให้เขาทำอาหารเก่งเพราะเขาต้องดูแลน้องๆตอนเด็กๆนะครับแต่หลังจากนั้นเขาก็ทำทหารรับราชการทำรับจ้างทำธุรกิจทั่วๆไปก็เจ๊งระเนระนาดนะครับก่อนจะอายุหกสิบเนี่ยเขาก็ถูกภรรยาหย่าทิ้งไปนะครับก็เรียกว่าขาลงหมดเลยผมต้องบอกว่าในเรื่องสุดท้ายเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำอันนี้เท่ๆนะครับคือเขาเนี่ยทำธุรกิจร้านอาหารอยู่แล้วมันเจ๊งเพราะว่าร้านอาหารที่เขาอยู่ในโรงแรมมันมีถนนตัดใหม่ทำให้ร้านเนี่ยคนไม่มาเข้าร้านเขาเขาก็เลยต้องหาอะไรบางอย่างมาขายใหม่เขาก็เลยเอาไอ้สูตรไก่ทอดเนี่ยมาขายแต่ว่ารอบนี้เขาขายแล้วเขาทำแฟรนไชส์ขึ้นมาและไอ้แฟรนไชส์เนี่ยก็ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับจนเป็นไก่ทอด เค เอฟ ซี ถึงทุกวันนี้เพราะฉะนั้นนะครับหกสิบเริ่มต้นไล่เกษียณ Early Retire ไม่สายนะครับเราทำได้นะครับอย่างผู้พันเซนเดอร์ทำมาแล้วแต่ต้องทำในสิ่งที่เรารู้นะครับผู้พันเซนเดอร์นี่เขาทำอาหารมาก่อนนะครับเขาก็เลือกทำในสิ่งที่เขารู้และมี passion นะครับถ้าคุณจะทำวันนี้ไม่ต้องไปแฟรนไชส์อะไรใหญ่ก็ได้ครับเล็กๆน้อยๆอะไรที่เราอยากทำอะไรที่เราเคยคิดไว้ว่าเราอยากทำลุยเลยครับผมเป็นกำลังใจให้